สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถตู้นะครับ เป็นรถตู้หัวจรวดคันนี้มาอัปเกรดไฟหน้าใหม่นะครับ ของเดิมนี่ค่าความสว่างน้อยมากเลยครับ แค่ ศูนย์จุดแปด นะครับ สว่างน้อยมากๆนะครับทำให้มองทางไม่ชัด นะมาอัปเกรดไฟเป็นโปรเจคเตอร์ Super Lens วงแหวน LED นะครับ ค่าความสว่างได้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆครับ จาก ศูนย์จุดแปด นี่ขึ้นไปเป็นร้อยนะฮะ นี่เปลี่ยนเลนส์ใหม่เลยนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ ค่า ความสว่างของแสงไฟนี่เยอะขึ้นมากๆนะครับ ค่าสีไฟที่ หกพัน เค นะฮะตัวนี้ วงแหวน LED ครับ สวยเลยนะครับ มาดูนะฮะ ดูค่าของไฟที่ได้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะจาก ศูนย์จุดแปด นะฮะ ขึ้นมาเยอะมากๆครับ นะเส้น cut off เป็นตัว V นะฮะ V cut ก็สวยงามครับ ตามสเปครถเลยนะฮะ นี่ครับ มองทางกันไกลๆนะครับ ยาวๆในเวลากลางคืน มองชัดมากๆฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะอัปเกรดสอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะ ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ